สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเทพเกซู ลูกกระตาจะเบ้าแตกแล้ว วันนี้เรามีเกม เอฟ อาร์ Legend อันใหม่นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนที่อันหน้าจออันใหม่แล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะไม่มีอันสีส้ม อยู่ทางด้านบนด้านซ้ายด้านขวาด้านไหน
อือฮึ อือฮึ
ที่คุณหา มันก็จะไม่เจอ เพราะว่าเรามี แอปนี้อะไรไงล่ะครับ นี่นี่นี่ แอปอยู่ตรงนี้เลย
บุ๊กว่าป้าจะสั่งอันนี้ไอ้ฟู้ดแมนสั่งอากับข้าวบุ๊กจะเอาอะไร
นี่ เหมือนเดิม
เออกินตอนเย็น
นี่นะครับ แอปนี้เลยนะครับ มันสามารถตัดได้นะครับ
อืม
นี่ แล้วก็ไปกัน นะครับ ลงรถผมก็มีเรื่องหนังฟ้าด้วยนะครับ นี่อันนี้คือ นี่ครับมีลายมอนเตอร์ด้วย อันนี้คือ ก็เงินก็ไม่จำกัดเหมือนเดิมนะครับ
อือฮึ
อืม อันนี้คือ รถคันแรกที่ ชอนใช้ดิฟนะครับ แต่ว่าก็พังเละไม่เป็นท่าเลยนะครับ
อืม